สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER นะครับ ป้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน EP ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ โอเคที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับเป็นกล่องนะครับไม่ใช่กล่องสิเป็นคล้ายๆม้วนกระดาษนะครับอันนี้ผมก็สั่งมาจากทางโรงงานเลยนะครับก็เขาส่งมาแบบนี้เลยนะแต่ข้างในมันคือสเปรย์นะครับสเปรย์นะครับสเปรย์คือสเปรย์ล้างแอร์นะครับแบบไม่ต้องถอดนะครับไม่ต้องถอดแอร์นะครับล้างแอร์รถยนต์ผมมาพูดเดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่า ทำไมเราต้องสั่งล่ะครับใช้ตัวล้างแอร์ปกติที่ใช้กับบ้านได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราสั่งตัวนี้มันจะมีสายนะครับสายยาง เดี๋ยวมาดูกัน นะครับที่เขาไม่มีกล่องไม่มีอะไรมาให้ก็จริงแต่ภายในเขาก็บุ คล้ายๆตัว bubble หรืออะไรสักอย่างที่เป็นฟองน้ำกันกระแทกนะครับแต่ก็ไม่ได้หนามากครับแต่ก็ไม่ได้แตกไม่ได้พังอะไรนะครับมาดูตัวสินค้ากันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับคือสเปรย์ล้างแอร์รถยนต์นะครับนะฮะขนาดนะครับ500 ml นะครับก็คือประมาณครึ่งลิตรนะครับประมาณนี้ตัวนี้ทำไมเราถึงจะต้อง สั่งตัวนี้ทำไมไม่ใช้ตัวที่ใช้ล้างแอร์บ้านทั่วไปมาฉีดนะครับก็เพราะว่าตัวที่เราสั่งมานี้เป็นตัวของรถยนต์โดยเฉพาะนะครับเห็นไหมครับในฝานะครับเขาก็จะมีสายยางตัวนี้ ดึงให้เราดึงออกมา เพื่อที่จะเอาสายยางตัวนี้นะครับ เข้ามาเสียบ นะฮะ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ให้มันแน่น ประมาณนี้ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้หย่อนลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ ในแอร์ช่องแอร์ตรงกลางนะครับเพราะบางทีคอยเย็นของรถแอร์แต่ละชนิดเนี่ยครับมันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันรุ่นใหม่ๆก็อาจจะอยู่คอนโซลกลางรุ่นเก่าอาจจะอยู่ตรงที่ถาดกรองแอร์นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่เราก็เน้นย้ำว่าถอดก่อนวิธีทำก็คือถอด ไส้กรองออกแล้วก็ต่อสายแหย่เข้าไปในช่องกลางคู่หน้าตรงเครื่องวิทยุนะครับตรงเครื่องเสียงนะครับลงไปแล้วก็ฉีดมันให้โฟมมันเต็มขึ้นมานะครับวิธีทำก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูไปสาธิตให้ดูแต่ที่เราต้องสั่งมาก็เพราะว่า รุ่นที่เป็นเฉพาะรถนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ใส่เข้าในท่อแอร์ และฉีดให้ฟองมันเต็มแล้วทิ้งไว้จน ฟองมันละลายหายไปเองทีนี้ก็สตาร์ทเครื่องรถเปิดพัดลมเปิดแอร์ทำงานเปิดพัดลมแอร์ทำงานให้แรงที่สุดนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีครับก็เป็นอันเสร็จน้ำเสียนะท่อน้ำทิ้งต่างๆก็จะถูกขับออกมานะครับขับออกมาทาง ท่อน้ำทิ้งใต้รถของเรานั่นเองนะครับก็ง่ายๆฉีดทิ้งไว้ รอโฟมแห้งเนาะ พอรอโฟมแห้ง เปิดแอร์ให้สุดนะครับก็คือเปิดความแรงพัดลมให้แรงสุดไปเลยนะครับมีเบอร์4ก็เปิดเบอร์4นะครับแล้วก็เปิดทิ้งไว้สัก15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองก็เป็นอันเสร็จนะครับก็มาดูน้ำใต้รถแล้วกันว่ามันดำแค่ไหนนะครับตัวนี้นะครับคือสเปรย์ล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดนะครับเป็นกลิ่นเห็นไหมครับกลิ่น green tea นะครับก็เป็นหอมแบบชาเขียวหอมเย็นๆนะครับโอเคนี่ใช้ล้างนะครับก็ปกตินะครับ air conditioner นะครับโอเคก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ราคานะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับรวมค่าจัดส่งก็200บาทเช่นกันนะครับตัวนี้200บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดสนใจอุดหนุนนะครับก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับที่กู้ IT หรือลิงก์ใต้วิดีโอหรือลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับมี ID Line ใครสะดวก add ไลน์มานะครับ หรือเข้าไปที่เพจก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในรถกันแล้วนะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการล้างแอร์ด้วยรถยนต์แบบไม่ต้องถอดแอร์นะครับไม่ต้องไปหาช่างนะครับโดยใช้เจ้าสเปรย์กระป๋องตัวนี้นะครับ กลิ่นหอมแบบ green tea ด้วยชาเขียวนะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันนะครับสั่งกันเข้ามาได้เลยราคาพร้อมจัดส่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีก็คือนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องไปที่ ลิ้นชักข้างหน้าก่อนนะครับลิ้นชักข้างหน้าเราต้องถอดแก้ออกมาพอดีผมถอดไว้แล้วเมื่อกี้ผมเปลี่ยนไส้กรองไปด้วยเป็นคลิปต่อเนื่องกันนะครับมาควรทำคู่กันนะครับล้างแอร์คือเปลี่ยนไส้กรองแอร์ไปด้วยเลยนะครับผมก็เปลี่ยนไส้กรองคือเราต้องถอดลิ้นชักออกมาก่อนนะฮะลิ้นชักก็ถอดง่ายๆนะครับดึงสลักนะครับซ้ายขวาบีบเข้าหากันนะครับแล้วก็ดึงมันลงมาแล้วก็ยกขึ้นนะครับทีนี้ก็จะเหลือตรงนี้แล้วก็จะมีช่องแอร์อยู่เห็นไหมครับ ทำง่ายไม่ต้องไปหาช่างไม่ต้องเสียตังค์นะครับค่าแรงก็เดี๋ยวนี้300เอาไม่อยู่ครับ300 500บาทนะครับก็ประมาณนั้นมันจะมีเห็นไหมครับเป็นช่องแล้วก็ถอดออกมาเลยนะครับมันก็จะเป็นแผ่นอยู่ตรงนู้นถ้าใคร อยากเห็นวิธีชัดเจนก็ไปดูในคลิปที่ผมเปลี่ยนไส้กรองแอร์แล้วกันนะครับคลิปไส้กรองแอร์ก็จะสอนวิธีถอดออกจากตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราจะทำการล้างแอร์นะครับก็คือถอดไส้กรองออกก่อนนะครับออกมาวางไว้นะครับและเราก็มาใช้ตัวนี้ ล้างแอร์กันได้เลยเขย่าก่อนนะครับแล้วก็ เปิดติดตั้งสายและใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราก็แกะฝา นำสายยางมาใส่ที่อุปกรณ์นะครับสายยางนี้มันจำเป็นนะครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะครับ ต่อเลยครับผมถอดออกมาแล้วนะครับจากฝาแล้วก็นำสายยางมาใส่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีรูอยู่นะครับสายยางนี้มันช่วยให้เราล้างแอร์นะครับรถบางชนิดรุ่นใหม่ๆนะครับแอร์อาจจะอยู่คอมเพรสเซอร์อยู่ตรงโซนกลางนะครับรถรุ่นเก่าๆอาจจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่ง ทางที่ดีที่สุดที่ชัวร์ที่สุดในการล้างแอร์นะครับบางคนก็ไปฉีดตรงนั้นไม่ผิดไม่ถูกนะครับถ้าคอมเพรสเซอร์เขาอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าอยู่ตรงนี้มันก็จะมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ฉีดที่2ช่องกลางนี้นะครับ เพื่อความชัวร์ที่สุดนะครับ นำสายฉีดเข้าไปเขย่า ก่อนนะครับ ส่วนตรงถ้าเหลือนะครับ2อันซ้ายขวาจะฉีดไม่ฉีดก็ได้นะครับเพราะว่าสเปรย์มันจะถูกดูดลงมาใช้ที่ตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับถ้าฉีดก็ได้มันจะไล่ล้างท่อให้มันสะอาดก็แล้วแต่นะครับวิธีก็คือนำสายยางนะครับสอดเข้าไปเดี๋ยวดูกัน สอดเข้าไปนะครับ ให้มันลึกๆ โอเคครับอันนี้ผมก็ครบเวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็ครบ เวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงแล้วมืดพอดีก็ต้องเอาไฟมาช่วยส่องนะครับโอเคให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็คือเบื้องต้นนะครับเราจะเห็นโฟมนะครับมันหายไปหมดแล้วนะครับ หลังจากที่โฟมหายไปหมดแล้วนะครับที่เราใช้น้ำยาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็แบรนด์นี้โอเค ก็โฟมหายหมดแล้วในช่องก็โฟมหายหมดแล้วผมฉีดไว้เราก็ขึ้นมาสตาร์ทรถนะฮะ สตาร์ทรถนะครับสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับเปิดตอนนี้สตาร์ทรถแล้วเปิดแอร์นะครับ ตรงนี้นะครับโอ้ชัดกว่าตรงนี้ผมน่าไฟมาส่องเมื่อตอนกลางวัน ตรงช่องแอร์นะครับเรายังเปิดอยู่นะฮะยังเปิดอยู่ครับผม พอเปิดอยู่นะฮะแล้วเราก็เปิดแอร์ให้แรงสุดนะครับเบอร์ 4นะครับมันก็อาจจะมีโฟมพุ่งออกมานะครับไม่ต้องตกใจนะครับโฟมที่อยู่ข้างในนะฮะ ก็อาจจะมีกระเด็นออกมาบ้างนะครับผม ที่ค้างอยู่ในท่อเห็นไหมอาจจะมีออกมาเห็นไหมครับอันนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงแล้วนะแสดงว่ามันอาจจะยังไม่หมดซะ 100% นะทีเดียวนะครับ เราก็ให้เครื่องทำงานโดยผ่านน้ำยาไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณสัก15นาทีนะครับแล้วก็ไปดูผลที่ข้างล่างรถก็ได้นะครับนี่มันจะเริ่มเห็นมีฟองมันอาจจะถูกเป่าลมออกมานะครับก็คือน้ำยาก็ได้เริ่มทำงานอาจจะฟองยังไม่ละลายหมดทีเดียวก็จะเป่าออกมานะครับมันก็อาจจะมีโฟมออกมาไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะครับตรงนี้ ก็ให้เขาได้ทำงานไปนะครับระบบมันก็จะดึงน้ำยาไปใช้เองนะฮะ โอเค ก็ทิ้งไว้อีกสัก15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเปิดสตาร์ทเครื่องรถให้แอร์ทำงานไปนะครับ ประมาณนั้น ก็เป็นอันเสร็จครับกับการล้างแอร์แค่ตอนนี้ก็ผมก็ได้กลิ่นนะครับความหอม ของกลิ่นชา green tea ขึ้นมาเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ดึงระบบของเขาไปเรื่อยๆนะฮะ ก็หลังจากเสร็จนะครับพอ15ถึง30นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ นำ ตัวกรองแอร์ นะครับนี่คือกรองแอร์สีขาวๆไปใส่ นะครับแล้วก็ปิดให้เรียบร้อย ปิดแอร์ให้เรียบร้อย ก็เก็บลิ้นชักเรียบร้อยเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับโอเควันนี้ผมก็คงต้องไปก่อนนะครับอันนี้ผมก็จะทิ้งสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักประมาณ 15-30 นาทีนะครับผมโอเคนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ทักแชทเข้ามาที่ใต้ลิงก์ inbox นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับ แล้วเช่นเดิมครับถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์หรือจะเป็นขายสินค้าหรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ หลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันว่าจับได้หรือเปล่า